เธอน่ะเคยรายงานกันทั้งวัน ทำอะไรก็เล่าให้ฉันฟัง ถ้าฉันพิมพ์ไปว่าคิดถึงจัง เธอก็ตอบคิดถึงจัง คุยกันงุ้งงิ้ง สุดจะมุ้งมิ้ง yeah แล้วก็คุยมาอยู่ดีดี แล้วไม่รู้ยังไงอะตอนนี้เขาบอกให้รอ 17 นาที แต่นี่ต้องรอมันนานเป็นปี ทำอะไรอยู่ครับ คือที่ทักเธอตอนบ่าย รอไปยาวๆมาอีกทีตอน goodnight ทักไปทำอะไรก็ไม่ตอบ ถามทำอะไรก็ไม่บอก หายไปงี้มันได้อ๋อ ไม่รักแล้วเหรอ เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะ ทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ แชทเรามันช่างหนักขวาปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอข้างเดียว อ่านแล้วเธอก็ไม่เห็นตอบอย่างกับว่าฉันมันไม่สำคัญหรอก ทำอย่างนี้ใจคอไม่ดีรู้เปล่า จะดึง ตะดึง ตะดึงตึงเนี่ยความคิดถึงของฉันที่ส่งไป ตะดึง ตะดึง ตะดึงตึง ตะดึง ตะดึง ตะดึงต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 ึง เธอหายไปไหนไม่บอกไม่ค่อยจะตอบว่า what's the matter? เธอเป็นอะไรหรือเปล่าไม่รักหรือเปล่า what's the matter? ไม่รู้ว่าเธอไม่ว่างหรือว่ามีใครที่อยู่ข้างๆเธอดูเหมือนคนที่คิดมาก I'm good go โอ้เธอไม่รู้หรือว่าเธอไม่ได้เรียนแต่ฉันเองที่ miss you so ทำอะไรอยู่ครับคือที่ทักเธอตอนบ่ายรอไปยาวๆมาอีกทีตอน goodnight ทักไปทำอะไรก็ไม่ตอบถามทำอะไรก็ไม่บอกหายไปงี้มันได้อ๋อ ไม่รักเราเหรอ เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะแชทเรามันช่างหนักขวาปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอข้างเดียว อ่านแล้วเธอก็ไม่เห็นตอบอย่างกับว่าฉันมันไม่สำคัญหรอกทำอย่างนี้ใจคอไม่ดีรู้เปล่า